ตรงนี้ครับ ความหนาเนี่ยเราจะเอาหนาก่อนก่อนนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าท่อนพันธุ์ผมมีน้อยก็ จะได้ประมาณนี้ นะครับ วันนี้เราก็ ตากไว้อย่างนี้ก่อน ตอนนี้ท่อนพันธุ์ก็ เตรียมพร้อมนะครับ เมื่อเช้าใช้เครื่องตัดหญ้าตัด วันนี้ก็ได้ประมาณ ร้อยกว่ากิโลนะครับ ก็ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องตัดให้วัวด้วย แต่ว่าก็น่าจะเพียงพอสำหรับการปลูกพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็โรยไปบ้างแล้ว ตอนนี้แดดจ้านะครับ ก็ลองมาดูว่า แดดแบบเนี้ย ฝนก็ไม่มีนะครับเราเอามาโรยแบบนี้แล้วก็เอารถไถเหยียบ เอารถไถนาเดินตามเหยียบนะครับ ลองมาติดตามดูนะครับว่าผลลัพธ์ มันจะเกิดไหมนะครับมันจะงอกหรือเปล่า อันนี้ก็มีใบโรยนะครับบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ แต่ล่มลมแผ่วอีกสักนิดนึงนะครับเราก็ จะเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ อันนี้ตัดไว้เมื่อวานนะครับฝั่งนี้ นะครับตรงโน้นก็ ตัดเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ แดดมากนะครับแต่ว่ามันก็ไม่แห้งนะ ก็ยังเขียวๆอยู่นะครับยังไม่แห้งไม่เหลืองนะ ก็ลองติดตามดูครับว่า มันจะงอกหรือเปล่านะครับพื้นที่ตรงนี้ เตรียมปลูกแพงโกล่าทั้งหมดเลยนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็น แปลงที่เราโปรย หญ้าท่อนพันธุ์ลงไปแล้วนะครับ พอมองเห็นไหม ก็จะค่ำๆแล้วนะครับวันนี้ก็ได้เท่านี้ ยังไม่เต็มแปลงนะครับก็เหลือตรงนี้อีก ที่ยังต้อง ใส่ท่อนพันธุ์ลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวให้ดูท่อนพันธุ์ที่โปรยลงไป ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ความหนาเนี่ยเราจะเอาหนาก่อนก่อนนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าท่อนพันธุ์ผมมีน้อยก็ จะได้ประมาณนี้ นะครับ วันนี้เราก็ ตากไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ตากหมอกไว้ ให้น้ำหมอกมันมาโดนหญ้านะครับ เสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้า ค่อยเอารถไถนามาเหยียบลงไป ตรงนี้ก็ตรงที่โปรยลงไปนะครับ ก็ยังเหลืออีก ครึ่งหนึ่ง วันนี้ได้ครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ติดตามชมนะครับ ก็มาดูสภาพแปลงหญ้าหลังจากที่ เราได้ โปรยลงไปนะครับ แล้วก็เอารถไถเนี่ย ตอนแรกเอารถไถนาเดินตามนะครับ เดินเหยียบ แต่ว่าความลึกมันไม่พอนะครับ เพราะว่า สภาพอากาศมัน มันแห้งนะครับ ก็เลยใช้วิธีการไถกลบ นะครับ ตัว สภาพพื้นดินเนี่ยก็ ก็ยังแห้งอยู่นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอาสปริงเกอร์มานะครับ มองเห็นสปริงเกอร์ไหมครับ พอเอาสปริงเกอร์มาก็ปรากฏว่า พื้นที่มันมันกว้างนะครับ แต่ว่าปั๊มของเราเนี่ย มันมันเล็ก ก็เลยต้องแบ่งเป็นเป็นโซนไปนะครับ อันนี้ก็สภาพแปลงนะครับที่ปลูก เดี๋ยวพาลงไปดู ต้นหญ้าใกล้ๆนะครับ ตรงนี้มันจะชื้นนะครับ มันจะชื้นแล้วก็ตรงนี้มันเป็น เป็นหนองน้ำอยู่ ก็จะเห็นว่าหญ้าตรงนี้มัน มันมีสีเขียวอยู่ อันนี้ก็น่าจะรอด นะครับ แต่ว่าสภาพ ตรงที่อื่นครับ อันนี้น่าเป็นห่วงมาก เพราะว่ามันแห้งไปเลย เดี๋ยวลองรดน้ำด้วยสปริงเกอร์ดูนะครับว่า มันจะฟื้นไหม ถ้ามี สีเขียวๆขึ้นมาก็ ก็น่าจะรอดนะครับ แต่ว่าจากนี้ไปวันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ฝนเนี่ยจะมาวันเสาร์ วันเสาร์ที่ห้าเลยนะครับ เป็นวันเสาร์ที่ห้ามิถุนา ตามสภาพอากาศ อันนี้เอาสปริงเกอร์พรมๆลงไปนะครับ ดูว่ามันจะฟื้นไหม อันนี้ไม่ได้ ทำหลักที่แน่นหนานะครับ มันก็เลย ล้มลงไป เดี๋ยวต้องแก้ไขก่อนนะครับ